ดินเบาไม่ได้มาตรฐาน อันตรายยังไง ไปดูกันค่ะ
แม่ฟังก่อนตอนที่หนูเอาดินน้ำมันปกปกปกแล้วหนูไปดูกระจกบ่ามันไม่มีเลยนะ
ครับ ครับ
มันไม่มีรอบปากเลย
ครับ
มันไม่มีสักนิดเลย
อืมใช่
ตอนที่หนูกลับมาแล้วทำไมมันถึงมีอ่ะ
หนู
สารพิษมันตกค้างค่ะ
รู้ว่าปั้นแค่อยากมีหนวด
อ๋อ
สารพิษมันอาจจะตกค้างทำไมอยู่ดีๆถึงเอาไปโป๊ะๆที่ปากล่ะครับลูก
มันสบายใจ
ปิ้งรู้ว่าปั้นอยากมีหนวด
สบายใจยังไงอ่ะ
มันสบาย ฟินดี
ใช่ปิ้งรู้ว่ามันเย็นไง
เอาดีๆ มันเป็นยังไงนะ
จริง พอดีมันก็ไม่ได้ฟินขนาดนั้นหรอก
อ่ะ มันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง
มันรู้สึกแบบ นุ่มๆอ่ะ หนูก็แค่เล่นกันมั่วๆแบบบ้าๆอะไรแบบนี้แหละ
แล้วผลเป็นยังไงตอนนี้
ผลก็เป็น โรคปากบริเวณ
แล้วจะหายไหมเนี่ย
ดำ ไม่หายแน่นอน เพราะว่า
ลูกแตะแค่รอบปากเหรอ ตรงอื่นลูกได้แตะไหมครับ
หนูแค่และรอบนึง แบบ
เอาดีๆ
พอ
เอาดีๆ
จริงๆไม่
แล้วจีได้แตะไหม
ปั้นไม่เห็นตั้งแต่หรอก
จีคะ จีได้แตะปากหรือเปล่า
ไม่ได้แต่ปั้นไม่ได้เห็นหรอก ปั้นไม่บอกแสดงว่าปั้นคำ
หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่
น่ารั ก จุ๊บละครับลูกไหม
จุ๊บ
อุ๊ยอุ๊ย
ใจมันเจ็บมาแล้
มีปากแล้ว
วกี่ครั้ง จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นจะตายสักที
ว่าจะทำหน้าสมายไหนปิงคะ
หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
แม่เมื่อกี้ปั้นเอาผสมกันแล้วปั้นก็ทำแบบนี้แล้ว
แต่ก็ทนไม่ได้ทุกที
โอเค ใช่ เวลาเขาเป็นสีของเขาแล้วเขาจะสวยลูก
ทุกที
นี่เหมือนรูปโลกเลยอ่ะเพราะว่าโลกมันมีสี
ใจมันแกร่งและพร้อมจะลา
อ่าเพราะโลกมีสีเขียวใช่ไหม
คราวนี้ฉันคง
ปั้นเอาผสมแล้วก็ทำให้เป็นรูปโลก
ไม่ตา
โอเค
ย
ค่ะ อย่าให้โดนที่นอนนะคะลูก ตรงพื้นได้ โอเคไหมคะ
เดี๋ยวไปซื้อก่อน
เดี๋ยวมีขอไปซื้อกุ้งก่อนนะ
นี่มีแบบว่า
เดี๋ยวมีกลับมาโอเคไหม
จิ้มอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันเหมือนผีเลยอ่ะ
ชอบนะเวลากินข้าวอ่ะกุ้งแล้วข้าวแล้วก็กุ้งเอามาย่างแบบว่ากินข้าวแบบกุ้งจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
มันเหมือนผี
กลับมามามีขอให้เสร็จแล้วมีเซอร์ไพรส์นะ โอเคไหม
ข้าวสวยร้อนๆแม่ง
โอเคไหมคะ อุ้ยเหมือนลายของโลกเลยจริงๆเหมือนโลกที่เขา
น่ะ
happy smile เลยน่ารักมาก
แต่มันน่ากลัว
แล้วทำ โอเคทำสวยๆเดี๋ยวมีกลับมาโอเคไหมคะ
หลังจากที่น้องเล่นดินเบาเสร็จนะคะ แม่ก็ไม่ได้เห็นความผิดสังเกตอะไรเลยนะคะ ผ่านไป 24 ชั่วโมงค่ะ เราพาน้องไปที่บ้านญาติ ญาติเริ่มทักว่า ปั้นจั่นมีหนวด จริงๆมันไม่ใช่หนวด มันเป็นรอยดำๆ แม่ก็ถามน้องว่าเจ็บหรือเปล่า คันหรือเปล่า แสบหรือเปล่า คือไม่มีอาการเจ็บแสบคันหรือใดๆนะคะ คือปกติผิวก็ไม่ได้ตึงอะไรมากนะคะ คือแบบเป็นเหมือนรอยเหมือนตากแดดแล้วผิวไหม้อะไรประมาณนั้นค่ะ
KFC ไหม
แล้วพอผ่านไปอีกวัน รอยดำนั้นก็เหมือนจะดำขึ้นนะคะ
ลูกร้อง จอเอีย
เป็นวงเห็นชัดมากขึ้น
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่ก็เริ่มซักประวัติน้องแล้วว่าน้อง
ลูกร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ 50% เลยนะเอาแบบเฉาก๊วยเยอะๆเลย
ทำอะไรมาแม่ก็เริ่มย้อนไทม์ไลน์น้องไปว่า
โอเคค่ะ
น้องไปเล่นอะไรที่ไหนกินอะไรที่แปลกๆหรือเปล่า เพราะเรายังไม่รู้สาเหตุนะคะ จนแม่มาอ๋อ หลังจากเล่นดินเบาน้องเป็นแบบนี้